ว่า
สวัสดีครับ
แก้วตา
วันนี้มีเมนูใหม่
เอาไม่เจริญปุระป่ะ
ก้อยหอยครับก้อยหอย
โอ้
ก้อยหอยครับพี่น้องก้อยหอย
ตัวละ30เปียก
โอ้ผมเสือกผมเสือกเลย ผม
โอ้วันนี้โมเมนต์เสียงนี่สีดำ
ไอ้ก็
สี่เหลี่ยมประมาณเฉียงกันสี่เหลี่ยมครับ ซอยหอมครับซอยหอม ใส่หอมใส่ใบสะระแหน่ ส่วนนี้ผู้ใดเอาไปเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดนำนะครับเด้อ
ก้อยหอยเชอรี่ครับ
เบิ่งไปเรื่อยครับ
สดๆใหม่ สดๆใหม่ๆจากบ่อครับ
แล้วก็ใส่พริกป่นครับ ใส่พริกป่น น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าน้ำปลาร้านิดนึง สูตรอีสานครับสูตรอีสาน ผู้ใดบ่กินปลาร้าก็บ่ต้องใส่ครับ
ขวดน้อยนะ
ข้าวคั่วครับ ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วผู้ใดมักหลายใส่หลายผู้ใดมักน้อยใส่น้อยครับนี่ นี่ครับขาดบ่ได้ครับนี่สูตรนี้
ก้อยคุ้ม
ต้องใส่ดีครับ
ก้อยคุ้ม
ก้อยขมก้อยขมครับนี่ครับโอ้ใส่ดีเข้าไปแล้ว ครับ ใส่ดีเข้าไป
สูตรเลยเมื่อกี้โอ้เห็นแล้วนี่หมด
สูตรนี้แซ่บครับแซ่บชัวร์ลองไปเบิ่ง ลองไปเบิ่งเลย บ่ว่ากัน
เอาถุงมือได้ไหม ถุงมือได้ไหม
ครับ ในลังครับ
โอ้ก็หายไปเด้อพี่น้องเด้อ
ลังขุนพันวงเล็บพันยาเส้น
ปันเดเส้นป่ะ
ครับ ใส่ถุงมือแล้วครับเอาขยำมาเลย หรือขั้นนี่แหละบรรเทาครับ โอ
โอ้โหโอเคปะ
้
เดี๋ยว
หอม หอมมาแล้วครับ
โอ้ลืมใส่มะกรูดอ่ะ
โอ้นั่นน่ะ
มาลืมมา
ใส่ทีหลังกันครับ
โอ้ลืมโอ้ย
ใส่ทีหลังใส่ทีหลัง
เดี๋ยว
ขาดบ่ได้ครับมันมะกรูดหรือบักกูดเนี่ยนะครับ
บ่แม่นบักอันนั่นดอกติ
บักยองอะ ยองกับกูก็เดินเด้อ บีบลงไปครับผม
ขวดน้ำเต็ม
โอ้หอมครับหอมหอมมันที่แข็งเลยครับมันที่แข็งเลย
โอ้น้ำอะไรขึ้น คือขุ่นหอม
แข็งอันตัน
ไหนจะลง โอ้ หิวเขาได้บัด
ขยำครับขยำ ก้อยหอยเชอรี่ครับ แล้วคนผู้ใดอยากกินอยากยังครับหรือเฮ็ดว่าเป็นเอาสูตรนี้ไปครับแต่ใส่ดี น้ำปลาร้านิดหน่อยครับ แซ่บครับอร่อย
บูดดีอ่ะ
ครับ ขยำให้มันเข้ากันดีๆครับ บ่มีว่าสิบ่แซ่บบัดนี้ อาหารหาได้ทั้งท้องไร่ท้องนา
เอามาเสียขึ้น
คุณ เอามาแซ่ไว้จากคืนก่อนนะครับเด้อแล้วก็ไม่ให้กิน หาได้หรือซื้อตามร้านค้าครับเขามีขาย
อืมเนาะ พอดีแล้วท่าน
พอดีแล้วครับเพิ่นว่าพอดีแล้วครับเชฟว่ะ
ผมรับว่ะ
โอ้
เอาละท่าน เออปรุงเพิ่มมาแล้ว
ครับ
นี่
หยิบกันเด้อพี่น้องบ่เด้อหยิบกัน ตอนเย็นๆเด้อนะครับ โอ้ อืม ผมรับครับแซ่บ สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดครับ อ่ะซิมเป็นตัวอย่างเหรอเส้นลัง ซิมเป็นตัวอย่างเหรอรสชาติเป็นไง
เป็นร่างต้องกับแดงคุยน้ำ
เป็นไงครับ
ขอข้าวแล้วครับ
โอ้
เยี่ยมครับ
สุดยอดครับเจลังมา
เวยบ้าถึงที่ไข่เด้อ
ปิดแล้วกันนะเชลังปิดแล้วกันเนี่ย
ครับ มื้อหน้าพบกันใหม่ครับ
ฝากกดติดตามได้ไหมล่ะ
ฝากกดติดตามเชียร์ด้วยนะครับ
เออช่องเจ้าหรือช่องยังอ่ะ
คนไป
เพิ่นไปเดี๋ยว
ช่องเขาไปมันไปครับ
โอ้
มื้อนี้คนไปเที่ยมหลายตาแดงเว้ย
ว่าได้หมอลำจันทร์ตั้งแต่
เที่ยมจืดรถเที่ยว
เอาไล่เนี่ย
บ๊ายบาย
ไล่เนี่ย
บาย